สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าจากหลังจากที่แม่กิ่งไหว้เจ้าเสร็จว่าแม่กิ่งจะทำอะไรให้ลูกๆ คอยดูนะคะ หลังจากที่เราไหว้เจ้าเสร็จนะคะ เราไหว้เจ้าเสร็จ เอ่อ ไก่ ไก่ก็ไม่ไปไหนค่ะ ไก่ก็เดี๋ยวแม่กิ่งก็จะทำให้ลูกๆกินนะคะ ตัวหนึ่งเต็มๆเลยนะคะ แต่เดี๋ยวแม่กิ่งก็จะจะฉีก ฉีกเนื้อไก่ให้เป็นชิ้นๆอย่างนี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวแม่กิ่งก็จะเอาไปต้มอีกทีหนึ่ง ไปต้มอีกทีหนึ่งแล้วเดี๋ยวค่อยไปให้พวกเขากินนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันว่าพวกเขาจะกินกันอร่อยอร่อยแค่ไหนนะคะ แต่ตอนนี้คือพากันร้องเจี๊ยวจ้าวอยู่ในบ้าน ช่วงที่แม่ทำอยู่นะคะ เนี่ยค่ะ แกะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หนึ่งตัวก็ได้เยอะอยู่นะคะ แกะเอาแต่เนื้อเนื้อให้ลูกๆนะคะ จริงๆเขาก็ต้มมาสุกแล้วนะคะ แต่ว่าเพื่อความปลอดภัยของลูกๆเนาะ เด็กๆกินจะได้ไม่ต้องท้องเสีย ก็เดี๋ยวแม่กิ่งจะเอาไปต้มอีกทีหนึ่งนะคะ เอาไปต้มอีกทีหนึ่งให้กับลูกๆ เพราะว่าอันนี้เขาต้มมาตั้งแต่เช้าแล้วเนาะ เพื่อความปลอดภัยของลูกค่ะ เพราะว่าตอนนี้ร้องระงมกันไปหมดละกว่าแม่จะแกะเสร็จ และเดี๋ยวตรงหนังแม่กิ่งไม่ได้ให้พวกเขากินนะคะ เดี๋ยวตรงหนังแม่จะกินเอง แม่จะให้ลูกกินแต่ตรงเนื้อเนื้อค่ะ นี่แหละค่ะ ความเป็นแม่ของบ้านเรา อะไรดีๆเราก็จะให้ลูกกินค่ะ อะไรที่มันดีๆเราก็ให้ลูกเรากิน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะลูก เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะ เออ เดี๋ยวแม่ต้มก่อนแป๊บหนึ่ง ให้ดูบุญมีนะคะ พอแม่ถือ ถือเข้ามาเขาได้กินไก่ร้องใหญ่เลย เออเออใหญ่เลยเหรอลูก อู้ดึงดัง ดึงดัง ดึงดัง เดี๋ยวแม่ทำให้กินนะลูกนะ แม่กำลังต้มอยู่ เดี๋ยวแม่ต้มเสร็จแม่ให้บุญมีกินด้วยนะ เนี่ยค่ะกำลังต้มอยู่นะคะ บุญมีก็ดึงดัง ดึงดัง อยากกิน ได้กินนะคะ ได้กิน ไม่มีหม้อต้ม พอดีแม่กิ่งไม่มีเตาแก๊สแม่กิ่งก็เลยใช้หม้ออันนี้ต้มเอานะคะ ใช้หม้ออันนี้ต้มเอาเนาะ รอแป๊บหนึ่ง รอแป๊บ เออ รอแป๊บหนึ่ง รอแป๊บหนึ่ง รอแป๊บหนึ่งนะลูก อยากกิน อ่ะอยากมากเลย อุ้ย น้องก็ร้องเจี๊ยวเจี๊ยวเหมือนกัน บุญมีก็เจี๊ยวเจี๊ยวเหมือนกันใช่ไหม ฮะ กินน้ำไปก่อน กินน้ำรอไปก่อน ฮะ แม่เร็วๆ แม่ทำเร็วๆ บุญมีอยาก เออ บุญมีอยากกิน บุญมันหอมจังเลยแม่ มันหอมจังเลย บุญมีอยากกินจังเลยแม่ ดึงดัง ดึงดัง ครับ รอแป๊บหนึ่งลูก ใจเย็นๆ บุญมีใจเย็นๆนะ <laughs> วันนี้น่าจะเป็นอะไรที่เป็นความสุขของเด็กๆนะคะ ที่ได้กินไก่เนาะ ใจเย็นๆนะครับลูกครับ เอออย่าบ่นทำไมเราเดี๋ยวก็ได้กินจะบ่นทำไมเดี๋ยวก็ได้กิน มาแล้วครับ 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 ไก่ยั่วๆครับ อ่าเดี๋ยวแม่ให้บุญมีกินก่อนใครเลยนะลูกนะ เออ ไม่ให้บุญมีกินก่อนน้องๆเลย พอดีแม่กิ่งต้มอยู่ในห้องนี้นะคะ มันหอม พอมันหอมแล้วเขาก็ร้องอยากกินนะคะ ดู เออ ดูเขาดูเขาความที่อยากกิน เออ เดี๋ยวให้มันเย็นก่อนแป๊บหนึ่ง ให้มันเย็นก่อนแป๊บหนึ่งนะลูกนะ รู้ไหมครับ ใจเย็นๆสิเรานะฮะ <laughs> เออเอ็นดูเขานะคะ เอ็นดูยกมือยกไม้อยากกินนะคะ เออยกมืออยากกิน ค่อยๆกินลูกบุญมี ค่อยๆกิน ค่อยๆกิน ให้กินคนแรกเลยนะคะ ค่อยๆกินลูกมันยังไม่เย็นดีเท่าไหร่ ค่อยๆกินนะ ค่อยๆกินเดี๋ยวติดคอ แม่กิ่งจะไม่ให้มีก้างเลยนะคะ แล้วก็หนังก็ไม่ได้ให้กินนะคะ เอาแต่เนื้อล้วนๆนะคะ ค่อยๆกินครับ คนเก่งครับ ดูกินอร่อยมากเลยนะคะ บุญมีของเรากินอย่างอร่อยอร่อย สงสัยแม่ต้องซื้ออกไก่มาต้มให้กินแล้วแหละ เพราะว่า ก็ใช้หม้ออันนี้ต้มให้เขากินเนาะ ดูอร่อยอร่อยใหญ่เลยนะคะ มันจะได้เพิ่มกล้ามเนื้อให้เขาด้วยนะคะ ถ้าให้เขากินเนื้อไก่แบบนี้เนาะ ค่อยๆกินนะลูกนะ ให้กินแค่นี้พอนะ เดี๋ยวแม่จะให้น้องๆกิน เดี๋ยวแม่กิ่งจะเอาไปให้ในบ้านกินนะคะ ในบ้านแล้วก็หลังบ้านกิน เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันต่อนะคะ ส่วนบุญมีของเราก็คงคิดว่าแป๊บเดียวก็น่าจะหมดค่ะ ดูเขากินอย่างอร่อยอร่อยมากๆ วันนี้พวกหนูขอให้พ่อพ่อแม่ชินเจียอยู่อีชินยี่หัวชัยนะคะ ไม่รู้พูดถูกหรือไม่ถูกนะคะ <laughs> ไม่ใช่คนจีนเนาะ เออ ไม่ใช่คนจีนแต่เราก็ไหว้นะคะ เพราะว่าเรามีติจูเอียที่บ้านเนาะ ขอให้พ่อพ่อแม่เฮงเฮงรวยรวยทุกท่านนะครับ โชคดีมีชัยเฮงเฮงรวยรวยทุกท่านนะครับ ในวันปีใหม่ของคนจีนครับ จะหมดแล้วนะคะ จะหมดแล้วกินเก่งมากๆ ต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่กิ่งจะไปให้ในบ้านกิน ถ้วยนี้เก็บไว้ให้บุญช่วยค่ะ เดี๋ยวเอาไว้ให้บุญช่วยกินเนาะ เพราะว่าของบุญมีกินเสร็จแล้ว แล้วเดี๋ยวถ้วยนี้ก็จะไปแบ่งในบ้านแล้วก็หลังบ้านนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่า เห็นได้กินไก่แบบนี้แล้วหอมๆแบบนี้จะเป็นยังไง มาแล้วครับ มาแล้วครับ ไก่ยั่วๆหอมๆมาแล้วครับ มาแล้วลูกมาแล้วตื่นตื่น ตื่นมาเร็ว อันนี้เรียกคนที่อยู่ข้างบนนะคะ บางทีข้างบนก็ยังมีมีนอนกันอยู่นะคะ มาเร็วลูกมาตื่นมากินไก่เร็วมา เร็วเร็วแม่เอาไก่ให้กินนะ ครับครับ มาเร็วลูกกินเร็ว เร็วเร็วกินกันคนละถาดคนละถาดนะลูกนะ แบ่งแบ่งกันกินนะลูกนะ เดี๋ยวคนไหนที่ไม่ค่อยกินรวมเดี๋ยวแม่กิ่งก็จะเอาใส่ถ้วยให้นะคะ ตุนตูนกินไหมลูก ตุนตูนจะกินใส่ถ้วยใช่ไหม อ่าอ่าเดี๋ยวแม่เอาใส่ถ้วยให้ เดี๋ยวแม่เอาใส่ถ้วยให้ เนี่ยค่ะ กินกันอย่างอร่อยอร่อยเลย เดี๋ยวแม่ไปเอาให้หลังบ้านด้วย เดี๋ยว เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว บุญช่วยเดี๋ยวก่อนนะลูกนะ เดี๋ยวบุญช่วยเดี๋ยวแม่เอาไว้ให้หนูนะลูก เดี๋ยวแม่เอาไปให้หนูกินในห้องทำงานนะ นะ ให้พี่ๆน้องๆกินก่อน นี่นี่นี่แบ่งกันกินลูก แบ่งกันกิน แบ่งกันกิน แบ่งกันกินนะลูกนะ ข้างหลังก็ร้องเจียวนะคะ ข้างหลังก็อยากกิน อาตูนกินไหมลูก ตูนตูนกินไหม เดี๋ยวนางก็กินนะคะ เดี๋ยวแม่เอาไปใส่ถ้วยให้นาง เพราะว่านางจะชอบกินใส่ถ้วยค่ะ บางคนเขาก็จะชอบกินใส่ถ้วยกัน กินกันอย่างอร่อยอร่อยนะลูกนะ น้ำชัยกินไหมลูกน้ำชัยกินไหมน้ำชัยกินแล้วลูกเร็ว เร็วน้ำชัยก็กินกินนะลูกนะ กินนะลูก อ่ะกินเยอะๆเลยแม่กำไรทองก็ชอบนะคะกินไก่เนี่ย อร่อยใช่ไหม อร่อยใช่ไหมลูก อร่อยนี่มากินที่ถาดนี่มา เร็วมากินที่ถาดกับถุงทองมาเร็วมา เร็วๆ อันนี้หลังจากที่กินเสร็จกันแล้วนะคะ กินเสร็จกันแล้ว ขอแต่งตัวแป๊บหนึ่งแม่ กำไรทองกินเยอะกว่าใครเลยนะคะ อ่าทองเอกทองเอก นี่กินเสร็จแล้วก็มานอนเอกเขนกที่ทางสวนนะคะ นอนเอกเขนกที่โอ่งพ่อตัวตึงของบ้านเรา อ่ะ นอนสบายอารมณ์เลยนะคะ ไหนไหนกินเสร็จยังลูกโอ้ยเหลือแค่นี้เหรอยังเหลืออยู่นะคะ เออสตังอร่อยใหญ่เลยเล็มใหญ่เลยนะคะส่วนถาดนี้เกลี้ยงแล้วค่ะถาดนี้เกลี้ยงแล้ว โอ้อร่อยแล้วทำไมตรงนี้ไม่มีใครกินล่ะลูกฮะ ฮะ ตุนตูนกินแล้วใช่ไหมแม่เอาใส่ถ้วยให้ตุนตูนแล้วนะคะ นางกินไปแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ทำให้กินใหม่นะลูกนะ ครับครับบุญช่วยครับเดี๋ยวแม่เอาให้กินลูกป่ะ ไปเดี๋ยวเราไปห้องทำงานกันเดี๋ยวแม่เอาให้หนูกินนะ อร่อยอร่อยกันนะคะเกลี้ยงชามเลยนะคะ เกลี้ยงถาดเลยนะคะ มีให้ทั้งเป็นถาดแล้วก็เป็นถ้วย อ่ะกลุ่มนี้ขอเก็บต่อสักหน่อยแม่ เป็นวันดีๆของเด็กๆนะคะที่ได้กินไก่เนาะ ได้กินของอร่อยๆนะคะเป็นถือว่าเป็นอาหารพิเศษให้กับพวกเขา เพราะว่านานๆจะได้กินทีนะคะไม่ได้กินกันบ่อยๆ ไม่ต้องแย่งกันลูกทองแท่งกับทองมาดนะคะ น้ำน้ำที่มีติดติดมาก็กินเกลี้ยงเลยนะคะน้ำอ่ะ เพราะว่าน้ำแม่กิ่งก็จะเอาน้ำต้มใส่ด้วยเนาะ ทองพูน มันหมดแล้วลูกทองพูนหมดแล้วครับ พ่อพ่อแม่ท่านใดเอ็นดูเด็กๆก็สนับสนุนสมทบทุนมาได้นะคะ <laughs> แม่กิ่งจะได้ไปซื้ออกไก่มาให้เขากินเรื่อยๆเนาะ เออถ้าพ่อพ่อแม่สมทบทุนมาแม่กิ่งก็จะได้ไปซื้ออกไก่มาให้พวกเขากินดูแล้วชอบมากมายเลยนะคะนานๆได้กินที บอกพวกหนูกราบขอบพระคุณพ่อพ่อแม่ล่วงหน้าด้วยนะครับ มันอร่อยมากเลยครับ อกไก่อร่อยมากเลยครับ ตอนนี้ที่เสียงบุญช่วยร้องเนี่ยคือแม่กิ่งให้เขาอยู่ในกรงก่อนนะคะ เดี๋ยวแม่กิ่งก็จะเอาเขาออกจากกรงเดี๋ยวไปห้องทำงานแล้วค่อยเอาไก่ให้เขากินนะคะ ค่อยๆกินลูกบุญช่วยค่อยๆกิน ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่มีใครแย่งนะลูกนะ ไม่มีใครแย่งนะลูกนะ ค่อยๆกินครับ เก่งของแม่ค่อยๆกินครับ พี่บุญมีกินอิ่มแล้วลูกไม่มีใครแย่งนะนะบุญช่วยค่อยๆกินนะ โน่นพี่บุญมีอิ่มแล้ว พี่บุญมีกินอิ่มแล้ว พี่บุญมีกินชามเบ้อเร่อเหมือนกันเลย อันนี้แม่เหลือไว้ให้บุญช่วยนะครับ กินอร่อยใหญ่เลยนะคะ กินซะลูกกินซะ กินไปมองไป กลัวใครเข้ามาแย่งเหรอลูกไม่มีใครแย่งนะลูกนะคนอื่นเขากินอิ่มหมดแล้วครับ อันนี้หลังจากกินเสร็จให้ออกเดินเล่นหน้าบ้านกันนะคะ แม่ทองมา อ๋อพ่อตาดีลงมาลงมาลงมาทองพูนลงมาอย่าดื้ออย่าดื้อ มีใครอยู่ตรงนี้มีแม่ทองมา มีบุญช่วย แล้วก็มีสตูล แล้วก็ทองมณีแล้วก็ทองพูนนะคะ เป็นมุมที่พวกเขาชอบมาก แม่กิ่งเอาตะแกรงกั้นอีกทีหนึ่งนะคะ ตุนตุน ตุนตุนคนสวย เออเล่นกับทองพูนนะคะเล่นกับทองพูนกัน อยากเล่นกับเขาเหรอลูกโอ้อยากเล่น อยากเล่นด้วยใช่ไหมขอของขอบุญช่วยเล่นด้วยนะพี่ทองพูน พี่ทองพูนขอบุญช่วยเล่นด้วยคนนะหอมกันหอมกันกับสตูล หอมกันกับสตูลแล้วก็หอมกันกับทองพูนนะคะ ถือว่ากลุ่มนี้เข้ากันได้อยู่นะคะ แหมตุนตุนหลบสิลูกตุนตุนหลบ อ่ะตุนตุนหลบมาให้เขาเดินให้เขาเดินลูกให้เขาเดิน ไปเดินเข้าบ้าน เดินเข้าบ้านอ่ะยังไม่เข้าเหรอจะนั่งเล่นตรงนี้ก่อน นั่งเล่นตรงนี้ก่อนครับแม่ครับ งั้นคลิปนี้แม่กิ่งส่งความน่ารักของลูกๆให้ดูแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะที่ดูคลิปของเด็กๆให้นะคะขอบคุณมากค่ะ